เมื่อสำเร็จแล้วนะครับขอเชิญท่านสาธุชนทุกท่าน เตรียมตัวสดับพระธรรมเทศนาจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชโกยานมหาเถระนะครับ พระมาสโลกาธิปติสหัมปติ กัสอัญชลีอันทิวรังอายาสถะ สันติทสัตตาปรชัตถชาติกา เอเตสุธัมมังอนุกัมปิมังปะทัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปุญญานิปรโลกัสมิงปณิธาโหนติปานินันติ ติณโอกาสบัดนี้อาตมาภาพจะแสดงพระธรรมเทศนา ในปุญญาธิรถาเพื่อเป็นเครื่องสดสงองค์ศรัทธาบารมี ที่บรรดาท่านอิสราทานบดีทั้งหลายได้พร้อมใจกันมาบำเพ็ญกุศลวันสิ้นปีเก่าของโบราณ เมื่อวันตรุษคืนนี้ถือว่าเป็นวันสิ้นปีเก่าของโบราณบรรดาพุทธบริษัททุกท่านที่มาฟังเทศน์และฟังธรรมบุญในวันนี้ ต่างคนต่างมีความเคารพในองค์สมเด็จพระจินสีบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นเหตุ จึงได้พากันมาบำเพ็ญกุศลตามคำแนะนำขององค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ การทำบุญของบรรดาท่านพุทธบริษัท ทุกคนก็ปรารภความดีด้วยกันทั้งหมดแต่ประการแรกข้อที่หนึ่ง ทานนามัยท่านท่านตัดสินใจแล้วว่าวันพระวันนี้เราจะถวายทานแก่พระสงฆ์ในพุทธศาสนาเป็นสังฆทานนี้ประการหนึ่ง ประการที่สองทุกคนมีความเคารพในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์ และประการที่สามทุกคนตั้งใจตรงสดับรับรู้พุทธพจน์เทศนาเป็นคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทั้งหมดนี้รู้สึกว่าเป็นมหากุศลใหญ่แก่บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ปัจจัยที่ท่านทั้งหลายทำแล้วในวันนี้อย่างน้อยที่สุดก็จะมีผลไปถึงสวรรค์บ้างพรหมโลกบ้างพระนิพพานบ้าง แต่ว่าตอนนี้ก็จะขอนำพระสูตรที่ปรากฏมาในพระธรรมบทพุทธนิกาย มาแสดงแก่บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเพื่อเป็นการจำง่าย เพราะว่าถ้าฟังแต่เทศอย่างเดียวธรรมะอย่างเดียวฟังยากเข้าใจยาก พระสูตรที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าแสดงไว้เป็นบุคคลตัวอย่าง ถ้าไปเกินวิสัยที่เราจะพึงปฏิบัติได้แล้วก็นำมาปฏิบัติครบทุกอย่างตามที่ท่านสอนที่ปฏิบัติมา ถ้าบางอย่างยังเกินวิสัยอยู่ก็เลือกเอาเฉพาะอย่างใดอย่างหนึ่งมาปฏิบัติก็เกิดประโยชน์ ก็ความมีว่าพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเสด็จประทับอยู่ที่วัดเชตวันมหาวิหาร เวลานั้นปรากฏว่าสาวกขององค์สมเด็จพระพิชิตมารซึ่งเป็นฆราวาส มีนามว่าธรรมิกะอุบาสก ท่านธรรมิกะอุบาสกนี่เป็นคนที่ประกอบด้วยธรรม คือมีความเคารพในพระพุทธเจ้ามีความเคารพในพระธรรมมีความเคารพในพระอริยสงฆ์ ทำบุญใส่บาตรเป็นปกติเจริญสมถะวิปัสสนาการเป็นปกติไม่ประมาทในชีวิต มีความคิดตามที่พระเจ้าทรงแนะนำอยู่เสมอว่าชีวิตนี้ต้องตาย วันหนึ่งข้างหน้าเราต้องตายกันแน่ที่เชื่อความไม่ตายไม่มีกับเรา ฉะนั้นในฐานะที่ท่านมีความเคารพในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงยึดความดีคือหนึ่งมรณานุสติ นึกถึงความตายเป็นอารมณ์ และก็รายการที่สองคิดว่าก่อนที่เราจะตาย เราก็ต้องหาทางป้องกันอบายภูมิได้คือเคารพพระพุทธเจ้าเคารพพระธรรมเคารพพระอริยสงฆ์ และก็มีศีลเป็นปกติมีทายการบริจาคเป็นปกติ มีการสดับรับรสพุทธพจน์เทศนาคือคำสอนจากพระพุทธเจ้าบ้างภาวนาบ้าง แต่ว่าวาระสุดท้ายของท่านธรรมิกะอุบาสกก็เข้ามาถึง ปรากฏว่าในการนั้นท่านป่วยหนัก ความตายจะเข้ามาถึงแต่ความจริงคนทุกคนมีแต่ความตายจะเข้ามาถึง เวลานั้นจิตของเราจะเห็นภาพ จะถือว่าเป็นนิมิตที่ไม่ใช่นิมิตมันเป็นภาพจริง ถ้าเวลาใดถ้าจิตใจของบุคคลที่จะตายจิตใจประกอบด้วยอกุศล ถ้ามีอกุศลอย่างหนักจะต้องลงอบายภูมิอย่างแท้จริง เวลานั้นคนพวกนั้นจะเห็นกองไฟ เห็นกองไฟเล็กก็ตามใหญ่ก็ตามอย่างนี้ลงนรกกันแน่ ไม่ผ่านสำนักพญายม ถ้าบังเอิญจิตใจของคนนั้นมีการเศร้าหมองมีอารมณ์เล็กน้อยที่มันไม่ร้ายแรงนักไม่ถึงไม่เห็นกองไฟ แต่ว่าจิตใจเศร้าหมองไม่ผ่องใสมีความทุกข์ในใจและมีกังวล บุคคลประเภทนี้เมื่อตายจากความเป็นคนก็ต้องไปสู่สำนักของพญายมก่อน เพราะว่าความชั่วก็มีความดีก็ปรากฏบุญก็ทำบาปก็ทำต้องไปสอบสวนกันก่อน แต่ถ้าว่าบังเอิญขณะที่เป็นพญายมสอบสวนถ้าเรานึกถึงบุญขึ้นมาได้ ท่านจะส่งไปสวรรค์ก่อน ถ้าว่าบุคคลวันใดก่อนที่จะตายเห็นก้อนเนื้อ บุคคลประเภทนี้ตายจากตายจากความเป็นคนก็จะมาเกิดเป็นบุคคล ถ้าบุคคลผู้ใดถ้าก่อนจะตายก็เห็นป่า บุคคลประเภทนี้ตายจากความเป็นคนจะเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน ว่าท่านผู้ใดถ้าก่อนจะตายเห็นสิ่งใดที่เป็นบุญเป็นกุศลอย่างใดอย่างหนึ่ง คือหนึ่งเห็นเห็นภาพพระพุทธรูปก็ดี เห็นวัตถุทายกองการกุศลที่เราทำก็ดี เห็นสมาคมที่เราเคยถวายพระในวันพระเคยเห็นคนนั่งมาทำบุญก็ดี ได้เห็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็ตามที่ทายการให้ แต่ก็สิ่งนั้นที่เป็นบุญกุศลเวลานั้นบุคคลนั้นตายจากความเป็นคนไปเกิดบนสวรรค์ชั้นพรหมชั้นดาวดึงส์เทวโลกบ้างชั้นอื่นบ้าง ถ้าบุคคลผู้ใดเวลาก่อนจะตายเห็นเทวดาก็ดีเห็นนางฟ้าก็ดี